กับสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์แชมเปี้ยนของเกม League of Legends Wild Rift กันนั่นเองนะครับผมว่ามีตัวไหนบ้างนะครับที่จะมีโอกาสเป็นมะเร็งนะครับหรือว่ามีโอกาสกากนั่นเองนะครับผมซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับผมเอามาจากเว็บไซต์ gamemonday นั่นเองนะครับผมก็สามารถเข้าไปติดตามหรือเข้าไปอ่านข่าวสารของเกม e-sport ได้เลยนะครับโอเคนะข้อมูลเหล่านี้นะครับไม่ใช่ความจริงนะครับก็คือแบบว่าวิเคราะห์เฉยๆนะฮะ <laughs> อย่าเอาไปเป็นแบบว่าเอาไปเป็นเรื่องจริงนะครับก็คือเกมเปิดออกมาแชมเปี้ยนเหล่านี้จะเป็นมะเร็งหรือว่ากากไปเลยนะฮะอันนี้ไม่ใช่เลยนะฮะอย่าเอาไปคิดรวมกันนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับตัวแรกนะครับผมเป็นขวัญใจหลายๆคนเลยนะครับก็คือ ยาสุโอะนั่นเองนะครับซามูไรแห่งสายลมนะครับซึ่งเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากๆนะครับในเกม League of Legends นะครับซึ่งไม่มีใครไม่รู้จักนะครับตัวนี้นะครับก็คือแม่งโกงแล้วก็แบบว่าโหดด้วยนะฮะซึ่งก็แน่นอนนะครับว่า จี เอ็ม แม่งน่าจะปรับกากแน่นอน <laughs> นะครับซึ่งมีความที่มันแบบว่าเล่นยากอยู่นะครับเล่นยากอยู่นะก็คือจังหวะเข้ากับจังหวะออกนะครับถ้ามันเกิดนะฮะก็คือเกิดแบบว่าเกิดจัดนะเออเกิดจนไม่มีใครเอาลงนะครับ <laughs> แต่ถ้ามันได้กากนะฮะก็คือแบบถ้ามันได้แจกอ่ะก็คือแบบแจกไปเลยนะฮะไม่เกิดไปเลยนะฮะผมซึ่งตัวนี้นะครับก็คือผมชอบเล่นมากๆนะครับผมในเกม แอล แอล พี ซี นะฮะซึ่งมีท่าท่าหนึ่งก็คือแบบว่าถ้าใครทำได้แม่งแบบว่าเท่ไปเลยนะฮะ <laughs> ก็คือท่าแบบว่าแฟตนะครับแล้วก็ใช้ลมไปด้วยนั่นเองนะครับก็คือแบบไม่ต้องกดแบบว่าพร้อมกันอะผมจะไม่ได้วะจะทำยังไงวะต้องกด skill สามอะต้องกดปุ่ม E นะฮะไม่ใช่เลย <laughs> ไอ้เหี้ยกูพูดอะไรของกูเนี่ยต้องกดแฟตแล้วก็กดปุ่ม E พร้อมกันนะครับซึ่งแม่งก็ต้องใช้จังหวะด้วยอะก็คือใส่ minion แล้วก็อืมแล้วก็แฟตใส่อ่าศัตรูนะครับซึ่งแม่งก็ทำยากอยู่นะครับซึ่งเมื่อก่อนนี่ผมทำได้นะไม่อยากจะโม้ <laughs> แต่ตอนนี้ก็คือแบบไม่ได้เล่น แอล แอล มาเป็นปีแล้วนะครับก็คือน่าจะจับก็คือน่าจะกากไปเลยนะก็คือเล่นเล่นไม่เกิดไปเลยนะฮะ <laughs> สำหรับยาสุโอะนะครับตัวนี้นะครับก็นอกเรื่องไปไหนเนี่ยตัวที่สองนะครับผมก็คือทีโมนั่นเองนะครับเป็นขวัญใจอีกตัวหนึ่งเลยนะฮะก็คือแบบเป็นแชมเปี้ยนตัวแรกๆเลยนะครับของเกม League of Legends นะครับทีโมนะครับหนูน้อยสุดน่ารักนะครับซึ่งมีความสามารถนะครับก็คือป่วนแบบป่วนฝ่ายตรงข้ามได้มากๆนะ skill ติดตัวมันสามารถหายตัวได้นั่นเองนะครับแล้วก็มีความวิ่งเร็วด้วยนะครับในการใช้ skill นะครับแล้วก็ ulti นะครับของทีโมนะฮะสามารถวางเห็ดได้นั่นเองนะแล้วก็เห็ดก็สามารถหายตัวได้เหมือนกัน <laughs> นะครับซึ่งคือถ้าใครเดินเข้าไปในป่านะแล้วก็ไปเหยียบกับดักหรือว่าไปเหยียบเห็ดของทีโมเข้านะก็คือแบบอาจจะซวยไปเลยก็ได้นะเพราะว่าแม่งเห็ดของมันนะครับก็คือมีพิษด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเหยียบปุ๊บแบบเลือดเหลือนิดหน่อยอ่ะเออแบบว่าคิดในใจเอ้ยกูรอดแล้วไอ้เหี้ย เดินเข้าไปเหยียบเดินเข้าไปในป่าเหยียบเห็ดปุ๊บทีโมโอ้โหสวย
Surprise, motherfucker.
ตายนะครับผมนะครับตัวนี้นะฮะทีโมนะฮะก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่หนึ่งหนึ่งโหดมากนะครับแต่เมื่อจังหวะ team fight มาหรือโดน kill บ่อยๆนะฮะก็ช่วงต้นเกมก็อาจจะไม่มีประโยชน์เลยก็ได้นะ อันนี้คือทีโมนะครับผมมาตัวที่สามนะครับตัวที่สามก็คือ เวนนั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครตัวหนึ่งสาย เอ ดี ซี นะครับซึ่ง ผมก็ชื่นชอบเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับก็คือต้องใช้ทักษะในการเล่นเหมือนกันนะตัวนี้เพราะว่ามันก็ต้องหาจังหวะในการยิงแล้วก็ในการหลบของ skill ของฝ่ายตรงข้ามด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับผม ก็คือแบบว่ายังมีความโกงอยู่นะนะครับก็คือ อ่า skill นะครับที่ทำ damage แบบ true damage นั่นเองนะครับคือแบบยิงแบบว่าโอ้โหยิงแทงแบบเลือดไหลเป็นน้ำเลยอะ <laughs> ตัวที่สี่นะครับชื่อว่าโซลกานั่นเองนะครับเป็น อ่า support ตัวหนึ่งนะครับที่ ที่มีความโกงเหมือนกันนะก็คือแบบเพิ่มเลือดให้เพื่อนนะฮะแบบไม่ว่าเพื่อนจะแบบว่าเลือดน้อยแค่ไหนก็เพิ่มมาแบบว่าไอ้เหี้ยอาจจะเต็มไปเลยก็ได้นะเพื่อตัวนี้นะส่วนตัวผมนะครับมองว่าเป็นตัวที่แบบว่า มีประโยชน์ในช่วงแบบว่า อยู่เลนมากๆนะครับผมแต่เมื่อเลยกลางเกมนะตัวโซลกานะฮะต้องเป็นตัวละครที่คอยช่วยเพื่อนนะครับอยู่แถวหลังดังนั้นคนที่ดึง ประสิทธิภาพของตัวนี้ออกมาได้มากที่สุดจำเป็นต้องมีทักษะในการอ่านเกมระดับหนึ่งเลยนะครับโอเคต่อมานะครับ Master Yi นั่นเองนะครับเป็น ตัวละครตัวหนึ่งนะที่ผมไม่ไม่ค่อยได้เล่นมั้ง แต่ก็เล่นเป็นอยู่แหละแต่ว่าไม่ค่อยจับนะครับ Master Yi นะครับเป็นขวัญใจเกมเมอร์นะครับสายแบก
เมื่อ Master Yi เกิดนะครับผมก็ยากนะครับที่จะหยุดเขาลงนะครับ เมื่อ late game นะครับ Master Yi ก็จะมีพลังที่สูงนะครับผมก็ ต้องออก item ที่แบบสูงๆด้วยนะ Master Yi ถึงจะเกิดแล้วก็มีพลังที่แบบสูงด้วยนะครับผม ulti ของ Master Yi นะครับก็จะ cooldown ทุก skill นะครับก็สามารถใช้ได้บ่อยขึ้นนะฮะ ถ้าฆ่าศัตรูได้นะครับหนึ่งตัวก็จะสามารถรี skill ทั้งหมด <laughs> เหี้ยเรียนมากัน ก็จะสามารถรี skill ทุกอันนะครับผมได้นะฮะแล้วก็ใช้ใหม่ได้ นั่นเองนะครับผมก็สำหรับตัวนี้นะครับก็เล่นง่ายๆนะครับก็สามารถเข้าไปหัดเล่นกันได้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตัวเกมเปิดมานะครับตัวนี้นะครับจะปรับกากไหมนะครับผม
ก็จบแล้วนะครับสำหรับ ห้า แชมเปี้ยนของเกม League of Legends Wild Rift นะครับก็เป็นยังไงบ้างครับก็ถ้าใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมก็ผิดพลาดตรงไหนก็กราบขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากผมไปละบ๊ายบาย